สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่การงาน การเงิน โชคลาภ แล้วก็เลขนำโชคของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็คือผู้ที่เกิดในราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ราศีมีนเลยนะคะ มาดูการงานของชาวราศีมีนเลยเนาะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยการงานของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง ขอสามใบค่ะ หกเหรียญ เก้าเหรียญ แล้วก็ Hermit นะคะ ชาวมีน ถึงแม้ว่าการงานจะดูมีความเครียดจนอยากจะไปติดเกาะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งนะคะ แต่การเงิน การเงินที่เกี่ยวกับการงานนะคะ ดูหรูหราฟู่ฟ้าดูสวยและรวยมาก ดูได้รับการสนับสนุน support จากผู้ใหญ่นะคะ การงานดีมากนะคะ อาจจะเหนื่อยแล้วก็อาจจะเครียดหน่อย สิ่งที่ชาวมีนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องงานคืออะไรบ้าง ขอสามใบสำหรับเรื่องที่ชาวมีนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในที่ทำงานค่ะ สองดาบนะคะ Judgment แล้วก็หนึ่งไม้เท้า เรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ชาวมีนใช้คนให้ถูกงานนะคะ บางคนอาจจะอาจจะนึกถึงความผูกพันแบบว่า ครั้งเก่าครั้งหลัง ความผูกพันระหว่างกลุ่มเพื่อน พวกพ้องอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มีแนวโน้มว่า จะใช้คนไม่ถูกงานนะคะ แล้วจะสร้างความเสียหายให้พอสมควรเลยนะคะ ต้องระมัดระวังนะ โอกาสที่เราได้มาจากผู้ใหญ่อะ จะทำให้เราพลอยเสียเครดิตไปด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรอะ การเอ่อเอาพวกเอาพ้องนะคะ มาทำให้เสียระบบในหน้าที่การงานนะ ชาว ชาวมีน โอเค แล้วเราก็มาดูการเงินของชาวมีนเลยค่ะ ขอดูการเงินของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะ The Moon นะคะ ดูไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้ The Fool อืม แล้วก็ราชินีถือเหรียญ ขอไพ่ขยาย The Fool ค่ะ ขอไพ่ขยาย The Moon ไพ่ขยายราชินีถือเหรียญ อืม ชาวมีนบางคนที่อาจจะอยู่ในสภาวะการว่างงานนะคะ อ่า ว่างงานนะ เราอาจจะมีความวิตกกังวลเรื่องการเงินนิดนึง เราอาจจะยังถ้าใครที่เรียนจบมาแล้วยังไม่มีงานทำอะไรเงี้ยเนาะ เหมือนยังต้องแบบว่าพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่อยู่อะไรเงี้ย การเงินในเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะมีความไม่สบายใจบางอย่าง หรือไม่ก็แม้กระทั่งชาวมีนที่มีงานทำแล้วนะคะ ถ้าการเงินไปเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าอะไรสักอย่างที่ จะทำให้เกิดความไม่สบายใจเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนะคะ คือการเงินสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ในบ้าน แล้วก็มีปัญหาบางอย่างอยู่ในระหว่างนั้นน่ะ ความไม่สบายใจในเรื่องการเงินอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ ชาวมีนที่มีลูกหนี้นะ มีโอกาสจะได้เงินจากลูกหนี้คืนหรือเปล่านะคะ ขอสามใบ The Emperor Princess of Swords แล้วก็สองถ้วยนะคะ ถ้ามีคนยืมเงินเราไปนะคะ โอกาสที่จะได้คืนคือให้ ผู้ใหญ่บางคนไปทวงให้ <laughs> ให้ผู้ใหญ่บางคนที่เราเคารพนับถือทวงให้นะคะ เขาอาจจะเกิดความเกรงใจแล้วก็ได้คืน ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็เป็นเพื่อนบางคน สมมุติว่าเพื่อนเรายืมเงินไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนกลางที่สามารถพูดให้ได้ทั้งสองฝ่ายอ่ะ ให้คนนั้นไปช่วยพูดให้และมีโอกาสที่จะได้คืนนะคะ จะได้จบสิ้นปัญหาหนี้สินสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าชาวมีนคนไหนนะคะ คิดจะกู้หนี้ยืมสิน โอกาสเป็นยังไงบ้าง อืม ได้โอกาสจากฟากฟ้าและจักรวาล หกถ้วยได้นะคะ คนที่จะกู้หนี้ยืมสินผ่านฉลุยเลยค่ะนะคะ ทำไปปุ๊บเอกสารผ่านฉลุย แต่ว่าเงินอาจจะต้องรอนิดนึง อาจจะไม่ได้ปุบปับทันทีทันใดนะคะ ชาวมีน แล้วก็มาดูกันว่าโชคลาภของชาวมีนในเดือนมีนาคมนี้เป็นยังไงบ้าง ขอสามใบสำหรับโชคลาภของชาวมีนค่ะ The Hierophant อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งใบ ก็คือว่า โอ้ โชคลาภของชาวมีนนะ อยู่ที่เซนส์ของตัวเองและเดือนนี้ ถ้าเราฝันนะ ฝันของชาวมีนในเดือนมีนาคมเนี่ยจะแม่นแล้วก็เซนส์ดีทีเดียวนะคะ แต่ต้องพยายามนอนให้หลับนะ อย่าเครียดจนนอนไม่หลับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ฝัน <laughs> โอเค มาดูเลขนำโชคให้ชาวมีนนะคะ ขอเลขนำโชคสามใบค่ะ เลขเจ็ดนะคะ Princess of Coin ไปเอา Pentacle นะคะ แล้วก็สามไม้เท้า เลขนำโชคของชาวมีนนะคะ มีเลขเจ็ดกับเลขสามนะคะ โอเคนะคะ ชาวมีน ขอให้โชคดีนะคะ มีโชคมีลาภผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีตลอดเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็มาเจอกันเดือนหน้านะคะ เมษายน ขอบคุณมากค่ะ มันต่อกันด้วยชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูกันว่าการงาน การเงิน โชคลาภของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอสามใบสำหรับการงานของชาวกรกฎในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ แฮงแมน ปัญหาบางอย่างเก่าๆเดิมๆที่เราก็รู้อยู่นะคะ ก็ยังอยู่นะ เนี่ย พระราชาถือไม้เท้า เดือนนี้ชาวกรกฎได้แสดงความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวเองเต็มที่ แต่ก็อย่าลืม สุขภาพด้วยนะคะ ระวังเพื่อนร่วมงานประเภทดีต่อหน้าแล้วก็แทงข้างหลังนะคะ ชาวกรกฎนะ ระมัดระวังตัวเอาไว้นิดนึง แล้วก็ขอสามใบนะคะสำหรับเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ เรื่องเดิมๆเก่าๆที่หมุนมา เรื่องเกี่ยวกับชาวต่างชาติก็ได้ สามถ้วย นะคะ อืม แล้วก็หนึ่งไม้เท้า เอ๊ะ เอาจริงๆมันควรจะดีนะ สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือว่าสมมติว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ได้รับมอบหมายเรื่องงานจากเจ้านายอะไรเงี้ย ได้รับความไว้วางใจ งานที่เรารับมอบหมายประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ การแสดงความดีอกดีใจอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ในขอบเขตนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนเนาะ อาจจะที่เขาคอยจะแบบว่า จับจ้องแล้วก็ถือรอโอกาสที่เราพลาดพลั้งอะไรเงี้ยค่ะเนาะ ถ้าเราออกหน้าออกตาไปนิดนึง เขาก็อาจจะหมั่นไส้เราหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ อยู่ในขอบเขตนิดนึงนะ ดีใจแล้วกลับมากรี๊ดที่บ้านเราก็ได้นะ จะไม่มี จะได้ไม่มีใครอิจฉานะคะ <laughs> แล้วก็ขอดู ว่าชาวมีนที่มีลูกหนี้มีโอกาสจะได้คืนหรือเปล่านะคะ ห้าเหรียญ โอ้ ดูไม่มีความหวังเลย The Lover นะคะ ให้ไปด้วยความเสน่หาซะด้วยสิ แล้วก็ The Wheel ขอพระค่ะ The Wheel ค่ะ อืม ลูกหนี้ในเดือนนี้ยังไม่ น่าจะยังไม่มีเงินมาคืนเราอะนะคะ ชาวกรกฎเนาะ ชาวกรกฎท่านไหนที่ต้องการจะกู้หนี้ยืมสินนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อืม ดูคิดมากนะคะ หกเหรียญ แล้วก็ Hermit นะ ขอไพ่ขยาย Hermit ค่ะ โอ้ ไพ่ขยาย Queen of Pentacles อืม เอาจริงๆแล้วนะคะ การกู้หนี้ยืมสินของชาวลัคนาราศีกรกฎมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลย แต่ว่าหนี้สินก้อนนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเหนื่อยมาก ดูเหนื่อยดูเป็นภาระในอนาคตนะคะ ยังไงก็ลองคิดดูดีๆนะ ชาวกรกฎว่าเราบวกลบคูณหารแล้วเราจะ support ความยากลำบากในภายหลังได้หรือเปล่านะคะ เดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคมีลาภหรือเปล่าเอ่ย ขอสามใบสำหรับโชคลาภชาวกรกฎค่ะ พระราชาถือถ้วยนะคะ โอ้ The Wheel ว้าวได้แต่ไพ่พระราชาชาวกรกฎมีโชคมีลาภแน่นอนค่ะเดือนมีนาคมนี้มาต่อกันด้วยเลขนำโชคสามใบเนาะของชาวกรกฎ เลขเจ็ดนะคะชาวกรกฎมีเลขเจ็ดนะ The Death นะคะ The Death นี่เป็นเลขสิบสามนะคะเลขเจ็ดเลขสิบสาม แล้วก็เลขหกนะคะขอให้โชคดีมีโชคมีลาภนะคะชาวกรกฎแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าเดือนเมษายนเนาะขอบคุณมากค่ะต่อไปก็เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะดูการงานของชาวราศีพิจิกนะการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ตัวเลขนำโชคของชาวพิจิกประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ การงานของชาวพิจิกนะคะอะไรที่ติดขัดอยู่นะคะ คนที่จากการที่โดนเพื่อนทรยศแทงข้างหลังอะไรก็ว่าไปนินทาลับหลังอะไรก็ว่าไปนะคะเหมือนกับว่ามีนาคมเนี่ยมีมีตัวช่วยเข้ามานะคะมีตัวช่วยเข้ามาทำให้รู้สึกเบาใจขึ้นสบายใจขึ้นแล้วนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับในที่ทำงานนะคะ อาจจะมีเพื่อนบางคนนะชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีเพื่อนบางคนที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจเนาะ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนนั้นนะเขาจริงใจกับเราจริงๆหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วถ้าเป็นเพื่อนคนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกที่กำลังรู้สึกไม่ดีรู้สึกสงสัยในตัวเขาอยู่นั้นนะคะเอาจริงๆถ้าดูตามหน้าไพ่เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกับเรานะอาจจะมีเหตุการณ์หรือว่าอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกไม่แน่ใจในตัวเขาก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วเขาก็ยังรักและเป็นเพื่อนที่ดีต่อเราอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเดือนการเงินการเงินในเดือน มีนาคมนี้นะคะได้มาก็ ออกไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะต้องตั้งสตินิดนึงนะคะในเรื่องการใช้จ่ายการเงินในเดือนนี้นะคะได้มาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วน ชาวพิจิกที่มีลูกหนี้นะคะเดือนนี้ถ้าสมมติเราทวงถามจริงๆนะมีโอกาสที่จะได้เงินของเราคืนมากๆด้วยนะอาจจะมีเพื่อนมีคนรู้จักมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยช่วยพูดช่วยเจรจาให้นะคะให้เราได้เงินของเรากลับคืนมานะคะ แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่ต้องการจะกู้หนี้ยืมสินมีโอกาสที่จะได้มากๆแล้วก็เร็วด้วยนะคะเนี่ยพูดคุยเจรจาเสร็จปุ๊บแล้วมีโอกาสที่จะได้เงินเลยนะคะเร็วมากๆไม่ต้องรออะไรมากมายนะ แล้วสำหรับโชคลาภของชาวพิจิกนะคะมีโชคลาภนะคะมาพร้อมกับ ความวุ่นวายนะคะเหมือนเป็นทุกขลาภนะชาวพิจิกต้อง เตรียมใจรับมือนิดนึงโชคมานะคะลาภมาพร้อมกับความสับสนวุ่นวายนะคะแล้วก็มีเลขนำโชคนะคะเลขนำโชคของชาวพิจิกอ่ะก็จะมีเลขห้านะคะแล้วก็เลขยี่สิบนะคะหรือไม่ก็ชาวพิจิกท่านไหนที่มีเลขเก่าๆในดวงใจอะไรประมาณนี้ค่ะอ่าเดือนมีนาคมเนี่ยเลขนั้นจะกลับมาเป็นเลขนำโชคให้ชาวพิจิกอีกครั้งหนึ่งนะคะเลขที่เลขเก่าๆเดิมๆของเราที่เราชอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนนี้มันจะกลับกลายมาเป็นเลขนำโชคของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะชาวพิจิกไปด้วยความรวดเร็วสูงเลยนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับฟังแล้วก็เจอกันอีกที คลิปหน้าของเดือนเมษายนนะคะสวัสดีค่ะ